สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูเซียนแหนะครับ เขาบอกว่าแหเดียวนี่ยกไม่ไหวนะ เซียนคนนี้ <laughs> เดี๋ยวมารอชมครับว่าเซียนจริงหรือเปล่านะ
បងនេះនោះ
រហែកบ่ นี่ครับ
បងនេះនោះ ទាញ
ทำพิธีแล้ว
ดูแค่การจับแหก็รู้แล้วพี่น้อง ว่าจะหมานขนาดไหนครับผม
โอ้ เนี่ย
โอ้ <laughs> ระแหก
เดี๋ยวรูปอันใจมันขึ้นดิ เพราะมันอยู่สวยมันได้
เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าแหเดียวนี่จะติดหรือเปล่าครับ
นี่แค่ดูแค่ปลาก็ดู
โอ้ ปลา ประสบการณ์มากี่ปีแล้วครับลุงเนี่ย โอ้ โชกโชนใช่ไหม
โชกโชน จะไม่รู้จะได้หรือเปล่า นั่นก็ให้เจริญวะ
สนายเทเจริญเลย โอ้โห
บ้านเอ็นเลย
มารอลุ้นครับพี่น้อง ฮึบ ว้า โอ้โห ไม่ มันกระโดดดีแท้
พลิกจองกระแส
ว้า พลิกจองกระแส อาราน้องโจ้เสน่ห์โน่ โน่ บะโจ้เฮ้ยบัดนี้
เวียนเวียนออกให้ในมา
โอ้โห โอ้โห ดูพี่น้อง ดูนู่นนู่น โอ้โห โอ้ แบบนี้ติดอยู่ด้วยนี่ กำ <laughs> เจ้านี่ อู้ ระเนระเฮเอาเฮ้ย
โอ้ นี่ วิน
อายุ
ស្រះនេះ ស្រះនេះវាមានបី
อ๋อ បីជឿន
วางครับ คือซีอยู่อ่ะเอ็นหมู
ก็
ไอ้ย้อนบ้องเวียนเอ๊ะระเหตุ
ติดไหมนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง ถ้าไม่ติดก็แหมีปัญหาแล้วเนี่ย <laughs>
ไป
โอ้ดูกองเชียร์ครับ กองเชียร์ยืนรอเลยไหม
เออมันเจงทั้งหมดเนี่ย อ่ะพี่โทนี่เจงทั้งหมดพี่เจงเลย
เงือบไว้
ขนาดเหตุ
อ๋อนี่โกนเวียไหมเนี่ยนี่
โอ้เนี่ยแต่นะเจ็บใจหัวมึงเนี่ยรักผมเหรอ
นี่โกนไปทั้งหมดนี่โกนเลย
เต้ อันนี้เขากี่คุมบานเนาะ
คนนี้
บางคนวิมันคือข้ามไหม
นี่เวียนี่โกนเวียคอม
ตอนนี้ไปเจงเมาใช่ไหมเจงเริ่มเจงเลย
ขนาดเรกนี่นะ เจงหมด เออทุกคนตู้ยังขำเนอะคนขำลูกขำตอนนี้เป็นไง
อ่ะ เอาดึงมาแล้วครับพี่น้องดึงมาแล้วโอ้มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องมาแล้วตัวหนึ่ง ได้โอ้ยะนี่
ดึงคนเดียวไม่ไหวครับ
ไอ้แน่ ยะ
เราหมดเลยมั้ย
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวพี่น้อง โอ้ ไปตายสิ ป๊าบ
มันเตราอ่ะ เยี่ยมมันเตราไตรนุกล่า
เลื่อนหน้านู่นทับทิม
เตรา
โอ้นี่ปลาอะไรนี่
ปลาทับ
ปลาทับทิม อันนี้เขาเรียกว่าทับทิมมั้นี่
ทับทิม
โอ้นี่ทับทิมอันนี้ปลานิลเนาะ
ปลานิล
อู้ปลานิลกำลังสวยเลยนี่
แต่อาจจะทมยัวตะบานแต่
ถ้ามีปลาหมอเก็บไว้หน่อยเด้อ
นี่ปลาหมอนี่
ปลาหมอจะเอาย่างกิน
นี่ให้ปลาหมอนี่ สัตว์ไกล
นั่นกระเฮง
ปลาทับทิมมันไวเนาะ
ยอมรับเลยเขา
โอ้โหแหเดียวครับพี่น้องยกเกือบไม่ไหวอันนี้
ก็เลยเนาะ
ปลานิล
ได้แต่ปลานิล
<laughs>
ปลาของแกเนี่ย
เตะไหมมีแต่สีสม
เนี่ยไตรกีรินไตรกีสดาย
อนาตุยก็ลงไปคืนก็ได้
อันนี้บอกเดี๋ยว
เอออนา
ไตรทิมอยู่ใจเลย
เอาจม
ไตรทิมอยู่ใจแต่
ไม่
อ๋อ
ปลานี่
แต่ถ้ามันเล็กอยู่ก็ไม่เป็นไรเล็กอยู่ก็ให้มันเติบโตโก้ก่อนก็ได้เออ
เจ้าตรีนินอยู่จอวิ่ง
ไตรนี่นะอาทมอยู่เลย
เออทมอยู่เลย
แต่ตัวผมจะเอาปลา ต้อง ไตรมันโมละมันอ่ะ
โอ้แหเดียวรู้เรื่องเลยครับพี่น้อง
โอ้ตุ่มละมันเลยแต่ต้อง
เฮ้ยมาโน้สนาย
มีนายเย็น มาวันที่14
แหเดียวรู้เรื่อง
แหเดียวรู้เรื่อง
ไหนเซียนแหอยู่ไหน
เซียนแหครับเซียน
ทุ่ม จู่ๆเจ็บลอยไปเลย เรากลับ
ปลาโมใช่ไหม
หน้าปลาหมอโอ้ปลาหมอทุ่มเลย
ยี่อัน
หน้าปลาโม
นี่
ปีตัว
ยับระบบ
บ่โอ้ปลาหมอโม อันนี้ปลานิลเนอะอันนี้ทิ้งไปเลยอันนี้ปล่อยขึ้นไปอ่ะเล็กเล็กเกิน
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย เล็กๆปล่อย
ว่าเจ็บป
เดี๋ยวอันนี้ยั่วแต่บ้าน ใช่อยู่บาง
เอ้ย
อันเดอร์เฮ
นี่กี่เดือนแล้วนี่
นี่ปลาหมอนี่ปลาหมอนี่
โอ้7-8 เดือนแล้วมั้ง
7-8 เดือน
ก็ไม่แต่ตั้งไปจี้กัดปล่อยเลย
อ๋อ
มา7-8 เดือนเข้าปีหนึ่งแล้วตัวนี้ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่ง แต่นี่น่าจะลูกมัน
ลูกมันตัวแม่เนี่ยใหญ่ๆเยอะแยะ
นะ แต่มันไม่ติด
โกนเวลากับปีแล้วนะ
แต่ปะเบาะไอ้ปะเบาะเมียนเมตรุนนี่
บอกปลานิลนะ ไอตอนปล่อยไอตะเพียนด้วยป่ะ
ก็คุย
โอ้ปลาอะไรนะ
ปลาหมอไม่ได้ไม่มีมีแต่ปลานิลกับปลาทับทิม
ตะเพียนใช่ไหม
โกนเวลา
อ๋อทับทิมทับทิม
ใจเลยนะโกน
ปลาช่อนมาเองธรรมชาติ
อ๋อ
สบายโมติด
ให้อาหารทุกวันป่ะครับนี่
ใช่อาหารทุกวันแหละ
ทุกวัน
โอ้ทุกวันครับ
สบายโมติดบ่
หมดเลย
อันนั้นปลาซิวตัว
ต้องแยก
แต่กุ้งเต้นเยอะมากเลยอันนี้ลูกมันบอก
เป็นไปเยอะเนาะ
ลูกมัน
อ๋อ
โอ้
เพราะว่าไม่ได้เอาแบบว่า3-4
อืม
เดือนน่ะมาเลี้ยงแล้วโตแล้วขายใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราเลี้ยงธรรมชาติไง
เราเลี้ยงธรรมชาติไอ้ลูกไอ้เกิดปะเบาะ
อ๋อ
เพื่อนอยู่ประมงไงซื้อเพื่อนบ้างเพื่อนให้มาบ้างไง
เอานะ อ๋อนี่เลี้ยงแบบเลี้ยงไปเลยไม่ได้ขาย
ใช
ไม่ได้ขาย
่
อ๋อให้มันออกรุ่นต่อรุ่นไปเลย
ใช่
โอ้โห
แต่มือเปิด
ทุกไอ้เกิดปะเบาะ
อ
เล่ง
แกชอบตกปลาไง
ืม อ๋อแกชอบตกปลา
ทุกไอ้เกิด
ก้อย
อดปะเบาะ
ก้อยไตรนี่
โอ้ปีเดิมนี่
ก้อยไตรที
ដាក់តែកង
นะแต่กองนี่
ណនេះតែ យាយកុហកអុយនេះដាក់ស៊ី
โอ้
กุ้งเต้นแกกินกับทุกวัน
សម័យ
อืม
กินหลักเบื่อ
โอ้ ดีเนาะ โอ้
กินจนเบื่อน่ะ
สระนี้ ดีนะสระเนี้ย เลี้ยงปลาแบบนี้โอ้โห แจ๋วเลยครับ
เรียนแหตรุยอยู่ไหนมา
เสียดแ
ទៅដល់ថ្ងៃនោះគឺតែមានផ្នែកអិនទេបង
แต่ปลานิลเนี่ยสวยๆเลยนี่
แต่ត្រូវខំ
อันนี้ลูกอันนี้รุ่นน่าจะรุ่นหลานแล้วนี่
รุ่น นี่มีเวียยังปบอกแจ๊บานทุ่มเลย
อืม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นอีกแหครับพี่น้อง
เยอะเนาะมันเนาะ
โอ้บรรยากาศดีมากครับเป็นร้านกาแฟ โอ้มีตุกๆด้วย
เดี๋ยวเด็กช้าขอให้ใส่อาหารปลาไปหน่อยแป๊บหนึ่ง
พวกมันรวม
ใส่อาหารปลาไปเดี๋ยวชบ ใส่อาหารปลาสักจานหนึ่งแบบนิดหนึ่งแล้วมันจะมาเยอะเลย
ไทม์
ปักไปเลยทีนี้
ไปสมาบอล
หนึ่ง
นี่เราต้องล่อก่อนนะ
เยอะเลยโยนไปเลยทั้งหมด
ไปเฮ้ย
น่ะเต็มเลย เดี๋ยวมันก็จะมา กำลังมากำลังมา
เดี๋ยว
เดี๋ยว4 โมงยายใหญ่ให้อาหารปลาแล้วทีนี้มันจะมาเยอะกว่านี้อีก
อืม ว้า โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
นั่นหล่อ
แตกไม่แตก แตกไม่แตก
แตก
ว้า โว้
ราบเลยเฮ้ยไปราบขึ้นมาได้ไปก็
จึง จึง โอ้ ระยะ7 เดือนใช่ไหมครับที่ปล่อยนี่
ใช่
7 เดือนครับ ไม่รู้ว่า
ลูกมันเต็มไปหมดเลย
ครั้งแรกนี่ปล่อยกี่ตัวครับนี่
ประมาณถึง 5,000 อยู่นะ
5,000 ตัวโอ้โห ปลานิลใช่ไหมครับ
ปลานิลปลาทับทิมผสมกัน
อ๋อรวมกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับพี่น้อง
ตอนแรกแกจะเปิดฟิชชิ่งนี่แหละให้มาตกปลา
อ๋อฟิชชิ่งนะให้นั่งตกปลางี้นะ
ใช่ ได้
แล้วทำไมไม่ได้เปิดวะ
ยังไม่เปิดหรอกแกบอก
ให้ ทำตรงนี้
ก็บอกเป็นที่ส่วนตัวแล้วทีนี้
โอ้
เอ้าทำไม
ขนาดแรกนับ
ให้เจริญนะ
โอ้ถ้าให้นั่งตกปลานี่แจ๋วเลยนะนี่ เบ็ดคันละเท่าไหร่นี่
300
รับประกันได้แน่นอนคุ้มแน่นอนอ่ะโอ้
อันนี้อันใหญ่
โหนี่
โอ้ยอันเนี้ยสีแดงเยอะเห็นไหมเนี่ย
นี่สีแดงเยอะเลย
อันเนี้ยแดงเยอะ
โอ้
หัวหน้า เด็กนะ ตัวนี้ที่ข้องปลาโมเต็ม
ปลาพยาบาลปะ ปลาพยาบาลก็มีครับ ปลาหมออันนี้ปลาหมอบ้านเราเนาะ
ใช่ปลาหมอบ้านมันมาเองธรรมชาติ
ไม่ใช่ปลาหมอเทศ
ปลาดุกปลาอะไรมาเองธรรมชาติหมดเลยปลาช่อนตัวขนาดนี้นี่มาเองธรรมชาติ
อ๋อ น่ะ เป็นปลาธรรมชาติ
คล้ายจะรู้
ฮะ บ่
เนี่ย
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้มันลึกตรงนี้ไม่ลึก
อ๋อ ตรงนี้ไม่ลึกบ่
ดูตรงนู้นลึกมากนี่ตรง
นู่นไปลึก
อ๋อมันมีกี่ชั้นนี่3ชั้นบ่
กลาง มันเป็นอย่างนี้ ตรงกลางลึก
อ๋อ
อันไหนเล็กก็ไม่ต้องเอาเนอะ แต่ก็พอได้อยู่อันนั้นเนี่ยอันนี้เล็กเกิน โอ้สนันจน
โอ้
ขาดเลย
<laughs>
ว่า
อ่ะบอลก็คิดมุนยัง
เนี่ยนี่ตัวใหญ่ปะนี่เนี่ย
อืม ฟิชชิ่ง สายตกปลาครับ อันแต่อันนี้ไม่ได้เปิดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เปิดแล้วค่ะไม่ได้เปิด
อ๋อ
แกบอกแกไว้ตกเองกับเพื่อนฝูงแกมาญาติพี่น้องมา
อ๋อ โอ้โหถ้าเปิดนี่
แต่ปลาเยอะมากเลยนะตัวใหญ่ๆปลาช่อนตัวใหญ่จน
ปลาเยอะมากอ่ะ อืม
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่ด้วย
ไว้มัน
อันนี้อะไร อ๋อวันนี้มัน
อันนี้ตกอันนี้ลุงตก
อ๋อที่ตก
อันนี้ลุงจะตก
ลุงตกปลา
ครับ จะชอบนั่งตกปลาเนาะ
ใช่
อืม
กระจังปะไตร
อ่า
อดสะยังอดสะ
<laughs>
มันเกิด
โอ้ พี่น้องดูสองแหนี่ เต็มครุเลยครับ สวยๆด้วย
อาราเมียนสนายเย็น
เมียนตัวไหนสระ
เมื่อวันที่14โยโม
14
นั่งบ้านบอง อัง อังซีบอง
โอ้ยอินโยโม มาไตรตินะเว้ย
นี่ไปให้ลง
For my me.
โอ้ย
เฮ้ขาด
ขาด
ขาดเยอะ
broken
อืม
เลย
แล้ว
ต้องซื้ออันเอ็น ซื้อเอ็นไว้
It's the wrong color.
ไม่เป็นไรก็ have many wrong color is okay but red one also have many inside.
You already give normal food now?
Yeah, I give now.
เอ๊ะขาดเลยลุง
<laughs> นี่ก็เจ้าของครับเจ้าของสวน
โอ้แต่เวียดใจบ้าน
ในนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะพี่น้อง เป็นร้านกาแฟครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยแจ๋วแจ๋ว
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้วันนี้หัวหน้าพามาทำงาน
ไหนบักดำบักดำเจอไหมบักดำ
<laughs> วันนี้หัวหน้ามาพามาทำงานครับ ลูกพี่พามาทำงาน ติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับเรียบร้อยแล้ว ร้านกาแฟนี้จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ บรรยากาศก็จะอยู่กลางทุ่งนาครับฝั่งนู้นก็จะมี อุ้มเบลด้วยครับตุ้มไรช้างครับช้าง สถานที่ก็อยู่ที่ บ้านตะแบกน้อยครับ ร้านกาแฟนี้ก็จะชื่อร้านกาแฟ ชื่อคาเฟ่ใช่ไหม อะไรนะชื่อคาเฟ่บอก ชื่อคาเฟ่ชื่อคาเฟ่
เจอกาแฟบ้านสวนที่เนี่ย
ชื่อคาเฟ่บ้านสวน นี่ครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดมากครับ มีห่านเดินรุนด้วย3ตัวเนี่ย <laughs> ช้างก็มีครับเสือก็มี
Three chicken.
<laughs> โอ้
Alu, aluminium or steel, สีดำ.
สีดำ
Then can put here and have table.
ถือบอลกุย
Plain terug.
อ๋อ
เอาไอ้สตีลใช่ไหม
Yeah.
เอาเหล็ก
อะไร
อะไร
Yes.
เอาคอมโพสิตเลย คอมโพสิต ดูแจน คอมโพสิต สีดำ
ខ្ញុំចោះនេះ សវានចោះ
เอ้ย เกิดหนังเธอโต๊ะ คือ
No, ไม่ได้ Have silicone.
เออ ซิลิโคนอยู่
อ๋อ
เยอะ บาทายเยอะคอมโพสิต คอมโพสิต
ធ្វើកសេអង្គុយ
เออ ធ្វើកសេ
Bol, bol, and then
อ๋อ ที่ยก
Same there.
แทน
And this one. This one.
นี่ก็ล็อก
Yeah, lock.
ล็อก เฮ้ย ปรังนะนี่ ปรัง <laughs> นี่ก็ล็อก แต่ส่วนมากจะเห็นเป็นกระเซเนาะ เชือกอะ เชือก สานเป็นครับ สาน
วินนิ่มนะเนี่ย
นี่ สปริง อ่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ ได้ปลาไปกินแล้วครับวันนี้ นี่แหละค่าแรงครับ
เอาไปทำปลาร้า
<laughs> อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ